พบกับช่างแหวงครับผมเช่นเคยครับ ออกจากค่ำไปนิดหนึ่งนะครับผมมา ดูจะเปิดสวิตช์ จะไม่มีโลโก้ตัวนี้ขึ้นนะครับผม โลโก้ตัวนี้ก็ไม่ขึ้น ก็ต้องตรวจดูข้างในนะครับผม ส่วนน็อตนี่ผมได้ขันออกแล้วนะครับผม ก็ใช้มือขันออกเลยนะครับ ถอดแจ็คออกก่อนนะครับ ก็คงจะเห็นอยู่นะครับผมกลางคืน ครับเดี๋ยวปรับไฟให้นิดหนึ่งนะครับผม โอเคพอเห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ power นะครับก็เช็คสวิตช์ก่อนครับขั้นตอนแรกนะครับ ย่านตั้งมิเตอร์ไปย่าน X1 นะครับ ก็เช็คสวิตช์เลยนะครับ ครับสวิตช์ไม่ทำงานนะครับ ก็ เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ ลองเปลี่ยนตัวใหม่ทดสอบดูก่อนนะครับ ถอดออกเลย จะดันออกง่ายๆนะครับผม เดือยล็อกนะครับ โอ้ นะครับผมตัวใหม่นะครับ โอ้สายขาดเดี๋ยวผมต่อสายแป๊บเดียวตัวเก่านี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ เช็คดูก่อนได้นะครับสวิตช์ ขึ้นนะครับปิดนะครับเปิดนะ
Line in.
โอเคนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สวิตช์เสียนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
Line in.